เฮ้ยมันจะตามลงมาวะ
กำลังไปกำลัง
กลัวมันโผล่ข้าง
ตาม
ไป
หน้ากูเนี่ย
กูตาม
<laughs>
โอ้เสียวเสียวเสียว
โม้หรือเปล่า
โดนไอ้คนข้างหน้าโดน
เสียวอุ้ย
ไอ้ตั้ง เออตายเหมือนกัน
ไม่ตายมันมาครบไงไม่นับถอยหลัง
อ้าว ไม่ตาย The air is thin
อ๋อ
เอาเป็นทีจุดเทียน
อากาศบางเบา
เริ่มลดแล้วเนี่ย
มึง ที่ปลายทางมันมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่อ่ะมึง มันหายไปแล้ว
ไอสัตว์ใครเปิดไฟเหี้ย
มันมีคนแอบเปิดไฟนี่
มึงเปิดไฟไอ้เหี้ยออกซิเจนหมด
กูเห็นคนร้าย
ตายหมู่
ปาโมยผีมาผีมา
มันไม่เปิดคือประเด็นละคือเราต้องหาเทียนจุดให้หมดเป็นทีมเราตอนเนี้ย
น่ะมึงเห็นอะไรขาวๆปลายทางเมื่อกี้ไหมนั่นน่ะมึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นไหม
มันเป็นแดงๆอะ
ไม่
ครับ
อยากรู้ต้องลอง ไปละ
รู้แล้วสินะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ
กูไปเลย
ตัวอะไรอะ SCP อะไรอะ เหี้ยตัวเหี้ย สับปะรด เฮ้ยมีถังออกซิเจนด้วยมีถังออกซิเจนถังออกซิเจนเออ
ไหนไหน
ลิฟต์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 ลงลิฟต์ลงลิฟต์มาเร็วมาเร็วเข้าลิฟต์เข้าลิฟต์
มันให้เราหาอะไรวะ
เอาไป
เอา
กูไปทิ้งโว้
เดี๋ยวกูสูดถังออกซิเจนก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโป้โป้กลับได้ไหม
กลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
กูกลับแล้วปล่อยให้โป้อยู่
โอ้ยเย้กูทิ้งกูไอ้สัส
มันไล่กู
กูเอาโป้ไปส่งอยู่ชั้นล่างเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ทำอะไรแล้วตาสับปะรดเขาไม่ทำอะไรแล้ว
เมื่อกี้เหมือนมันหม่งเข้ามาหาเราแล้วมันก็เปลี่ยน
โป้เป็นไงบ้างวะ
เทียน 1/5
ทิศทาง
โป้เป็นไงบ้างวะ
ไอ้ยกูจุดเทียนได้อันหนึ่งแล้วจุดเทียนได้อันหนึ่งแล้ว
ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลงเอาลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์มาแล้ว
จุดเทียนได้อันหนึ่งแล้วที่มึงต้องลงมาไม่มึงต้องลงมาเป็น
มีขึ้นมีลงด้วย
objective เว้ย
นี่ลงมาแล้ว
เนี่ยเหมือนว่ารูปตาแดงๆอ่ะจุดเทียนด้วย
อ๋อเนี่ย จุดเทียนเนี่ยจุดเทียนมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมีใครเดินมา
มาผมสูดออกซิเจนก่อน
กูต้องหนีทางไหนอะ อ๋อผียุงนั้นผียุงนั้นโอเคโอเคนี่มันมีลูกตานี่นี่
นั่นมึงเห็นไหม
จุดเทียนจุดเทียนอ๋อนี่จุดเทียน
ชอบแบบปะการังปะการังแบบนี้เอาซะเลย
โอ้
ตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ
นี่
อ่า
โอ้ห้าเลยเหรอ
มันมี 5 จุดเลยอะ
อ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นไหมมันจะมีจุดแดงๆอยู่มันหินบอกให้เราไปทางนั้นอยู่
อ๋อเอ้ยเจ๋งว่ะ
แต่ทางนั้นมีผีนี่
ดีก็ง่ายอยู่แต่ผีอยู่ประตูหน้าเออมาแล้ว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 
แต่ต้องไปด้วยกัน เฮ้ย ม็อบม็อบม็อบ ม็อบแล้วเข้า
ไปซุ่มไปซุ่มไป
ทันแน่ทันแล้วแน่
ซุ่มไป ตามพวกกูอยู่ตามพวกกูอยู่
หรือว่าต้อง
เอามันหายไปแล้ว
ดับไฟวะ
มันจุดแล้วครับมันจุดอยู่อย่างนี้นะครับ
อุ้ยอุ้ย เอาตาย
เรียบร้อย
คนตายก็ไปแล้ว
เอ้า คืนชีพอ๋อเฮียไม่งั้นมึงอ๋อชุบ
เฮ้ย
มีชุบด้วยวะ
เฮ้ยดึงเพื่อนได้ด้วย
ถึงเพื่อนหน่อย
อย่า เดี๋ยวเสียชีวิต
เฮ้ยเอาอะ
เอ้าไอโป้ตายด้วย
โอ้ยนี่
แตก
ไปดึงไอโป้
ไปแก ไปแล้ว
ไปเลยซุ่มไปเลยไปเลย
ว่าจังหวะนี้มัน
ซุ่มไปเลยเออซุ่มไปเลยซุ่มไปเลย
กูลอยแล้วมีคนดึงกูคนหนึ่งแล้ว
เอาละ
โดนเนี่ยไม่รอด
วิ่งวิ่งไปสอง
ไอ้เหี้ยโดนอยู่ดีอยู่อ่ะ
มีคนละถวยเออ
เอาพีโดนอีกแล้ว
รอมันไปกันถ้าดึงเดี๋ยวมันกลับมา
อ้าวตายว่ะกู
ไปดึงไอ้ซุงคนหนึ่ง
โอ้โห
ดึงได้ดึงได้
โง่ ดึงส่งนี่
เอ้าซุงตายเลยว่ะ
ตายแล้วนานเกิน
เอาดึงไม่ได้ แล้วมันกลับมาได้ไหม
โอ้ต้องเข้าประตูลิฟต์ ไปเร็วๆ
เอ๊ะเขาเป็นอะไร
กูไม่เกิดแล้ว
เดี๋ยวอาจจะผ่านแล้วไอ้นี่ รีบจุดเทียนรีบจุดเทียนรีบจุดเทียน
เออ
ทำไมไอ้โป้ยังดึงได้อะไปจุดเทียน
มีศพคนในลิฟต์
ไอ้กูล่อผีไว้ให้อยู่กูล่อผีไว้ให้อยู่
นี่
กูกำลังจุดเทียนอยู่
จุดต่อไปจุดต่อไป
กูไปจุดเทียนนะ
เหลืออันนึงเหลืออันนึง
อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว
แล้วจุดสุดท้าย
เออ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ว่ะ
ยัง
ไอ้ผีวิ่งไปหา
ยัง
แล้วมึงไม่จุดไอ้เหี้ยมึงเดินหนีไป
ไปกดอี
กูกลัว
ผีวิ่งไปหามึงแล้วเร็ว
อุ้ยมาแล้วตายตันลาก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ลมหายใจหอมสดชื่นนี่เหี้ย
ป้าส่งไปเองตรงนั้น
ไม่กูติดอยู่กับกำแพงอ่ะกูออกไปไหนไม่ได้
ไอ้เหลือแค่อันเดียวเนี่ยเราก็จะกอบกู้สถานการณ์นี้ได้แต่ว่ากูต้องเติม
เปิดไฟ เออ
เราต้อง
ออกซิเจนก่อนนะ
ไอโป้ก็จะตายว่ะโป้อากาศหมด
ไอ้ที่มันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่กูโดนขังเว้ยมันแบบมันออกจากห้องไม่ได้ใช่ไหม
มาไปกู้ไอ้เอกก่อน
อ๋อพวกมึงจะต้องมาเปิดประตูให้โป้ออกว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย
เออมันต้องมาเปิดประตูให้
แต่
เอาตาย
เอา
ตายหมดเลย
ตายหมด last ว่ะ the last ความพยายามสุดท้าย
ต้องตีกับมึง
ไปล่างกันเออ
ไป หมดแล้วนะครบแล้วนะ
เนี่ยครบทีมแล้วนะ
เออนี่แหละ
สมมติมีแค่ไม่กี่คน
เนี่ยไอ้โอ้โหเริ่มมามันก็เอากูเลย
โอ้โห แต่
โอ้ยเหี้ย
แคมป์อ่ะมันแคมป์อ่ะไอ้เหี้ย
ดึงก่อน
มาวะ
ฆาตกรแคมป์ไอ้เหี้ย
เออผีมันแคมป์ไหนเนี่ย
โดนเข็ม
ดึงก่อน
อ่ะกูจุดหนึ่ง
พร้อมนะ
ไอ้ห้องในจุดหมดอะไรไหม
ไงเอา
นั่น
ไวจัด
ไปแล้ว
ตอนนี้ผีโฟกัสกู
ไปตาแยกคนละห้องตา
มันอยู่ขวามือเองวางนะเอง
ตอนนี้ผีกำลังโฟกัสกูยังได้อยู่ได้อยู่
ไม่อยู่ห้องนั้นแหละไม่อยู่ในห้องนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยไหนมึงบอกว่าซ่อนในหญ้าได้ไงกูโดนละขาหญ้าเลยในห้องในสุดเลย
เดี๋ยว
อ๋อบางห้องมันจะเปิดถ้าลงไปนี่
กูไปดึงมันให้ ร้อยผีไปก่อน
กูโดนใน
ผีมาหาเราแล้ว
เอาชั้นนี้หมดแล้วนี่ชั้นนี้หมดแล้วนี่
เนี่ยกูดึงซุงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
อันนี้หมดแล้ว
เฮ้ยชั้นนี้หมดแล้วนี่
อ๋อมันเข้ามาหาเราไม่ได้หรอวะ
ลิฟต์เหรอขึ้นลิฟต์เลยเหรอชั้นนี้หมดแล้วใช่ไหม
ไปขึ้นลิฟต์
เออเข้ารอลิฟต์
ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลืออันนึงมึงไม่เห็นไงกดจีเลยดิ
ไม่ชั้นนี้ไม่มีแล้วต้องขึ้นชั้น2ชั้น3ไง
ขึ้น
เข้า
มันไม่มีจุดแดงชั้นนี้แล้วไม่มีจุดแดงของชั้นนี้แล้ว
ก่อน ชั้นนี้ไม่มีแล้วต้องขึ้นชั้นบน
เดี๋ยวเพิ่งรอเพื่อนก่อน
อ๋อต้องกด E ดูอะ
ใครยังไม่มา
รอพวกมึงเนี่ย
โอ้เรากูด้วย
มากู standby อยู่หน้าลิฟต์
ไม่แสดงว่าหมดแล้ว
โอเคกูรอมัน
ข้างบนขึ้นข้างบน
มึงมารอตรงบันไดรอใต้บันไดใต้โต๊ะใต้โต๊ะ มายัง
มา
เอ้ย
ตายเหรอ เชี่ย
ตาตายตาตายเหี้ยปล่อยตาตายปล่อยตาตายการเสียสละเอ้ยไป
ไปเลยไปเลยมึงจุดเลยมึงจุดเลย
เสียสละ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
เวลาเวลา มึงไปเลยมึงไปเลย
ไอ้เชี่ย
ไปได้
ไอ้เหี้ย
มันเสียเวลาไอ้เหี้ยมันจุดกูอะเดี๋ยวมันมาลงกันหมดไอ้
ไปหายใจก่อนไปเติมหายใจก่อน
เติมลมเติม
มันขึ้นไปเลยเหลืออันเดียวเองเนี่ย
ไป
เออขึ้นไปแล้วนะ
ไป
กูพร้อมแล้วไป standby
เร็ว เอาทำไมลิฟต์มันไม่มา
เอา
รอบหนึ่งคือรอบ
เอาใครขึ้นไปไม่บอกก
ไอ้โปู
ไอ้ชิโป้ไอ้สัตว์
้
อ่ากูลงมารับแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วคนตรงนี้กดขึ้นไม่ได้ด้วยนะ ไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอกูด้วย
เร็ว
ไป
ไป
อาโป้มเติมออกซิเจนยังเนี่ย
อืม
ทิ้ง <chuckles>
ห้องมันยาวไอ้เหี้ยแล้วผีแม่งเดินแคมป์อย่างงี้ฮะ
เนี่ย ชั้น2โอ้โห
จะตายแล้วไม่ต้องลงมา ตายไหมตายไหม
ระวังมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมีตั้ง9 วันนะ
นอน เฮ้ยแล้วมันเดินผ่านไอ้โป้ที่ยืนนิ่งเวลาคนอื่น
โอ้กูจุกกูโอ้โหเหี้ยขนลุกเลยสัตว์
ลงไหมกูรอหน้าลิฟต์นะกูรอในลิฟต์มันยังไม่ปิดหรอ
โป้โป้
อืมเอา
ไอ้โป้ยืนนิ่งแต่ไม่มันไม่ทำอะไรโป้เว้ยมันเดินผ่านไป3 รอบ
เออ
อ้อมไปดูจะเลยแล้ว
กูอยู่ที่ลิฟต์นะ
ไป เอ้าหายแค่ไหนคนวะ
ไป โอเค
ออกครบกันหมดแล้วใช่ไหม
ทุกคนต้องรอด ไงครบแล้ว
ใครตาไม่ได้เกิดวะ
ยกเว้นต้า <laughs> โทษนะเพื่อน
เนี่ยชั้นนี้มีอีกแล้วอ่ะ
ไอ้มันแยกกัน ชั้นนี้ก็มี9 อัน
ไม่ชั้นนี้มีอันเดียว
ไอ้ตัวนี้มันน่ากลัวตรงไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
กู
4/9
4/9ก็เหลือข้างล่างอีก5 อันอ่ะครบเลย อ๋อ
ไป
ใครหายวะ
กูแตก
อ่ะ5/9นะฝั่งนั้นมี4 อันพอดีเลยนะ โอ้ยเข้าด้วย แล้วใครอยู่ฝั่งนั้นอ่ะเร็วๆไฟอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเคลียร์ดิ
กลับไปนะเดี๋ยว
อ๋อมันต้องจุดไล่จากชั้นบนลงมาแน่เลยว่ะ โอ้ยืนดูผี
เดี๋ยวมันมาเอกซ่อนก่อนใต้โต๊ะก่อนใต้โต๊ะก่อน
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมุมในการจุดนี่เหี้ยมากกูยืนจ่อตั้งนานไม่ขึ้นกูจุดให้ละตรงห้อง
ไอ้เหี้ยตาย ชุบกูแล้วเหรอ
กูชุบแล้ว
ข้างในนี่กูจุดแล้ว ห้องข้างในนี่กูจุดให้
ขาดหนึ่ง
นี่มันอยู่ทางนี้นี่
เรามากูรอผี
มาแล้วผีมาแล้ว แอบกันแอบกัน
เอ้ารอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พยายามหนีเจ้าหนูตัวน้อย
จะหนีแล้วจะหนูตัวน้อย
เป้าหมายเดียวของฉันตอนนี้ก็คือ การลากไปยังที่นั่น
เท่เหลือเกินในหาเสียง
ก่อนอื่นลากกูไป
แสดงว่ามันต้องขึ้นจากบน
โตวิ่ง
จากบนลงล่าง
ล่าง
ใช่
เอ้า
ไม่คือพอมึงเปลี่ยนอะพอมึงเข้าใจว่าพอมึงจุดที่ชั้นกลางอะแล้วมึงกลับมาชั้นกลางอีกอะมันจะดับไงมึงก็ต้องจุดไล่จากบนลงมา
ก็ไอ้เหี้ย
ฮะวิ่ง
อุ้ยอุ้ยมันคานมามันคานมา
ไอ้สัตว์ใครคานใครคานชาแตก
มันคานมา
รีบไปดิอย่าบอดี้บล็อกอย่าบอดี้บล็อก
วิ่งได้ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ย
สวัสดีใครก็ตามมาวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยกูกำลังเร่งกูกำลังเร่งมีใครโดนยังมีใครโดนยัง
ยัง
ยังตูดยังไม่ขาด
มึงบอกให้กูวิ่งกูวิ่งยังไงถามก่อน
โอ้ยมันวิ่งไม่ได้มันวิ่งไม่ได้
โอ้โหกูเห็น กูเห็น
เรื่องเป็นการคานแบบไฮสปีด
เจอแล้วเจอแล้ว
ช่องแอร์
มาต่อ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 เร็ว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 
เอ้ยมันจะตามลงมาวะ
กำลัง
กูกลัว
ตาม
ไปกำลังไป
มันโผล่ข้างหน้ากูเนี่ย
กูตามกูอยู่
โม้หรือเปล่า
โอ้เสียวเสียวเสียว
โดนไอ้คนข้างหน้าโดน
ไอ้ตั้งกู
เสียวโอ้ยตก
ตามาด้วยมั้ย
ติดชัดเลย
โอ้ย ตก
อ่า
ไอ้ heart attack ไอ้สัส
กู หมดคำพูด
ให้คุณกำหนดอิสระได้จบไหม อุ้ย โอ้โห
ไง
มีแบบ save แล้วกลับมาเล่นต่อได้ไหม
จบด้วย โอ้ยยังไม่จบอีกเลย
แมงกะพรุนไฟนั่นมันอะไร
เฮ้ยเราอยู่ในน้ำว่ะวังมังกร
แก
โอมิโบสุ
รีบไปรีบไป
เราอยู่ในวังมังกร
อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำยังจะเหนื่อย
คืนนี้ต้องจบนะ chapter นี้
ไหนเกาะเงือกอะ
เกาะเงือกภาคเกาะเงือกเลย
รันรันรัน
Fisher Tiger ทางนี้เหรอไม่น่าใช่มั้ง
อ่า ทางนี้ทางนี้
อะไรโดนขังไว้ใต้ทะเลอะ
ทำไมมึงรู้อ่ะ
ไม่รู้กูเดินมั่ว
แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยต้ามึงหลอกกูไอ้สัตว์
ผิดทาง <laughs>
ไอ้เงาดำๆอ่ะทางวิ่งตรงมาเลยไม่ต้องเลี้ยวมันจะมีเงา
ไหนวะ
ที่เหมือนถ้ำวิ่งตรงเข้าไปเลย
ดำดำได้วะ อ๋อเนี่ย
อ๋อ
นี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ
เข้าสู่ความมืด
แล้วเราก็เจอปีศาจ
เฮ้ย
กูก็นึกว่าทางตันเนี่ยฮะ
ดิ่งทะลุสะดือโลก อะไรอ่ะปีศาจ โดนขังอยู่ในน้ำเหรอ
นี่มัน โอนนี้
อะไร
ได้